สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพ พบกับบันทึกเรื่องราวงานการสร้างบอนไซในสไตล์ของบอนไซลูกทุ่งนะครับประจำวันที่ 12 เมษายน 2567 นะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับก็เช่นเคย นำบอนไซไม้สร้างหมากเล็กหมากน้อยมาให้พี่น้องได้ดูกันนะครับ ซึ่งก็จริงๆก็ไม่มีอะไรโดดเด่นมากมายนะครับสำหรับไม้ต้นนี้แต่ ก็อย่างที่เคย พูดไว้นะครับว่า ผมทำคลิปนี้ในส่วนหนึ่งก็คือ เป็นการบันทึกนะครับบันทึกประวัติเป็นบันทึกเรื่องราวของการสร้างไม้แต่ละต้นแต่ละต้นนะครับ ซึ่ง ผมมีแนวคิดนะครับต่อไป ผมจะ ตั้งชื่อเขานะครับตั้งชื่อไม้แต่ละต้น แต่การตั้งชื่อคงจะยากนะครับก็คงจะเป็นประมาณน่าจะเป็นรหัสมากกว่านะครับน่าจะเป็นรหัสเป็นตัวเลขนะครับซึ่ง ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับว่ามันจะเป็นลักษณะอะไรยังไงนะครับเพื่อประโยชน์นะครับเพื่อประโยชน์ในการติดตามนะครับของพี่น้องเองแล้วก็ ของผมเองนะครับเพราะว่าไม้มันหลายต้น หลายต้นเวลาที่จะย้อนไปดูเนี่ย มันเสียเวลาในการค้นหานะครับเพราะฉะนั้น ผมจะตั้งรหัสให้เขานะครับไม้แต่ละต้น นะครับแล้วทีนี้ ก็จะในส่วนของปกคลิปนะครับปกคลิปวิดีโอใน YouTube นะครับผมก็จะใส่รหัสเขาตัวแดงๆไว้นะครับให้เด่นๆเพื่อสะดวกในการ ค้นหาเพื่อจะ ในการย้อนไปดูนะครับประมาณนั้น ก็ ในส่วนที่ ต้น คลิปที่ทำไปแล้วนะครับก็จะ ย้อนไปเพื่อที่จะ ไป เติมไปแก้ไขหน้าปกนะครับเติมรหัสเข้าไปนะครับเพื่อประโยชน์ให้พี่น้องได้ติดตามค้นดู ง่ายๆนะครับ ครับก็ ไม้ต้นนี้นะครับก็ ประมาณ4 ปีนะครับที่สร้างเขามาเนี่ย ก็ถามว่าทำไมถึง4 ปีนะครับมันแก้แล้วแก้อีกนะครับ ขึ้นทรงที่แรกก็ ไม่ได้ไม่ถูกใจก็เปลี่ยนทรงนะ แต่ก่อนมันจะมีตอนะเป็นลำใหญ่ขึ้นมาอยู่ประมาณนี้นะครับเลี้ยงไปเลี้ยงมามัน สร้างไปมันไม่ถูกใจครับก็เลยตัดออกซะตัดออกมาหันมาเล่นต้นนี้ หันมาเล่นกิ่ง ที่แรกเป็นกิ่งแล้วเปลี่ยนใจมาเป็นลำต้น ก็ ที่แรกว่าจะทำเป็นทรงต้นนะครับทรงต้นมีลำหนึ่งอยู่นี่ ไปมาออกมาแบบนี้ เป็นทรงต้นเอี้ยวนะครับเป็นต้นคงประมาณต้นเอี้ยวนะครับแบบนี้ ก็ นี่คือสาเหตุที่บัญชา คือ คิดว่าหลายๆท่านก็คงเป็นเหมือนกันนะครับเหมือนกันกับผมคือลองผิดลองถูก พอในขณะเดียวกันนะเราก็ศึกษาไปเรื่อยดูคลิปไปเรื่อยแล้วทีนี้ความคิดมันไม่นิ่งมันก็เลยไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆก็เลยเกิดการแก้ไม้ ที่คิดไว้เมื่อเดือนก่อนเนี่ยมาถึงวันนี้อ้าวไม่ใช่แล้ว ปีกายคิดแบบหนึ่งปีนี้คิดอีกแบบหนึ่งนะครับมันก็เลยเกิดการแก้ไม้กันเกิดขึ้นนะครับ สุดท้ายนะครับไม้ต้นนี้ก็ออกมา ตกผลึกแล้วทีนี้มาในทรงต้นเอี้ยว นะครับ สำหรับวันนี้นะครับสังเกตดูกิ่ง เข้าฤดูร้อนฤดูร้อนในไม้มันจะโตดีเจริญเติบโตดีนะครับ พุ่มมันเกินแล้วมันใหญ่แล้วนะครับ พุ่ม มันผมก็จะมากระชับพุ่มเข้าไปนะครับ คัดกิ่งตัดกิ่งสิ่งตัดกิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องออกนะครับแล้วก็มาดูรายละเอียด ย่อยๆกันว่า อะไรยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆนะครับว่าโครงสร้างเขาเป็นยังไงนะครับ เพื่อให้พี่น้องได้เห็นโครงสร้างเขาชัดๆนะครับผมได้ริดใบตัดกิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องออกนะครับและทีนี้เรามาดูกัน เริ่มจากโคนนะครับ เห็นไหมครับรอยแผลที่ผมตัดออกตัดลำต้นใหญ่ออกทีแรก ต่อไปก็คงจะมีการแกะรอยแกะซากนะครับใช้เครื่องมาแกะเพื่อให้ดูดีกว่านี้นะครับ รากก็เป็นรากที่มาตามธรรมชาตินะครับรากเล็กๆกำลังแตกออกนะครับ ก็ ไม่ถึงกับขี้เหร่พอดูได้ <laughs> นะครับเนื้อเขากำลังเดินกำลังหุ้มมา เพิ่งนึกได้นะครับ <coughs> ส่วนของลำต้น มันเกิดจากการร้อยกิ่งนะครับ ผมมาเห็นแผลผมเลย นึกได้อ๋อ เคยร้อยกิ่งไว้นะครับเนี่ยสังเกตนะครับ กิ่งร้อยผ่านมาแล้วก็มาสร้างเป็นลำต้น ส่วนกิ่งหนึ่งเนี่ยกิ่งขวาเนี่ย นะครับ เป็นกิ่งที่ได้มาตามธรรมชาตินะครับ รายละเอียดค่อนข้างจะครบแล้วนะครับไม้ต้นนี้ ก็ ผมว่าน่าจะ 80% แล้วนะครับ 80% แล้วนะครับมาดูกิ่งหนึ่งกันเลยนะครับกิ่งหนึ่ง แขนงหลังก็โอเคแล้วนะครับ กิ่งเมน แขนงหน้ากิ่งเมนแขนงหลังที่2มานะครับแล้วมาแขนงหน้าที่2แล้วมากิ่งเมนก็น่าจะจบอยู่ประมาณนี้แหละครับนะครับ ตัดกิ่งกระชับเข้าไปนะครับก็คงจะ รอแตกใบ คงไม่มีอะไรทำแล้วสำหรับกิ่งหนึ่งนะครับสำหรับกิ่งหนึ่งเนี่ย มัน ผมว่ามันได้แล้วมันค่อนข้าง จะยาวไปด้วยซ้ำนะครับ จะยาวไปนะครับแต่ก็ มันจะน่าเกลียดไหมผมว่าจะลองดูก่อนนะครับถ้าอะไรยังไง ค่อยแก้กันทีหลังอีกก็ได้ค่อยกระชับพุ่มเข้ามานะครับค่อยตัดเข้ามาอีกก็ได้ นะ กิ่งสองนะครับมาดูกิ่งสอง กิ่งสองเนี่ย เห็นชัดไหมครับ กิ่งสองก็เช่นกันนะครับ กิ่งแขนงหลัง ค่อนข้างจะใหญ่ไปนะครับกิ่งแขนงหลัง แต่ก็ ปล่อยไปเลยนะครับ ขี้เกียจสร้างใหม่ละ อันไหนมันส่วนเกินก็จะตัดออกนะครับ ยาวไปไหม มาดู พอได้ ตามันเยอะเลยนะครับ กิ่งลักษณะแบบนี้ตาก็จะเยอะตาถี่มากเลยนะ ธรรมชาติ <coughs> ต่อมาเป็นกิ่งเมนกิ่งแขนงหน้า แขนงหน้าก็โอเค มาแขนงหลังที่สอง แขนงหน้าที่สอง ก็โอเคนะครับ ส่วนปลายกิ่งก็ได้แล้วนะ ตัวนี้เอาออกซะ เนี่ยข้างล่างนี้เอาออก ยาวไปหรือเปล่า เอาตัดเผื่อไว้ ปลายกิ่ง เอาแค่นี้พอ กิ่งนี้บบัง ไม่เอา มันจะบังกิ่งตัวนี้นะครับไม่ไว้ บังกิ่งเมน ไม่เอา ตัวนี้ก็ มันจะบังกิ่ง ตัดออก กระชับเข้า โอเค ก็จะประมาณนี้ ขวาซ้ายหลังต่อไปหลัง หลังก็ อันนี้กิ่งแขนงที่หนึ่งแขนงที่สอง แขนงที่สาม แขนงที่สาม ปลายกิ่งแขนงที่สี่ ปลายกิ่ง กระชับ ดู กะระยะดีๆนะครับว่ามันพุ่มใหญ่พุ่มเล็กอะไรยังไง ตัด ตัด ไม่เกี่ยวข้อง เอาออก มันเยอะไปหรือเปล่าสำหรับกิ่งแขนง เอาออกดีไหม เอาออก นี่ เอา โอเค กิ่งหนึ่งยังไม่ตัดกลับมากิ่งหนึ่งก่อน ในช่วงท้ายๆนี่ไม่ต้องกังวลนะครับ ตัดเลย มันตามันถี่ ไม่ต้องคิดอะไรมาก เพราะว่า เดี๋ยวยังไงมันก็ต้องแตกออกมาอีก ยังมีเวลาเลือก อีกนะครับ นี่คือลักษณะเด่นของหมากเล็กหมากน้อย แขนงหลังเรียบร้อยแขนงหน้า แขนงหน้า มันยาวไปก็ตัด พุ่มมันจะใหญ่ไป พุ่มมันใหญ่เกิน นะครับ แขนงหลัง แขนงหลังก็ เอาแค่นี้พอนี่ แขนงหลัง แขนงหน้า สลับกันมามันใหญ่ไปก็ตัดกระชับไว้ ประมาณนี้แหละ ก็เป็นปลายกิ่งแล้ว นะครับ ตัวนี้ก็เอาออกสั้นมันใหญ่ไป ตัวนี้มันใหญ่ไปก็เอาออก ก็จะอยู่ประมาณนี้ โอเค นะครับ สังเกตนะครับสังเกตการ เล่นระดับของกิ่ง เต้ากิ่ง กิ่งหลังยกขึ้น กิ่งเมนกดลง กิ่งหน้ายกขึ้น จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วนปลายกิ่งก็ยกขึ้น พอดูได้นะครับ <laughs> โอเค ขวาซ้ายหลังเรียบร้อยต่อไปหน้า โอ้ย หน้า ไม่ค่อยชัด ตัวไหนไม่เกี่ยวก็ตัดออกซะ ไม่เอา ไม่เอา มาดูตรงนี้โอ้ย กิ่งเมนน่าจะเป็นกิ่งนี้ กิ่งนี้เป็นกิ่งแขนงซะ ใช่ครับ ดูจากหน้าไม้ขึ้นมา ตัวนี้น่าจะเป็นกิ่งเมน เพราะฉะนั้นแต่ ตัวนี้เป็นกิ่งเมน ตัวนี้เป็นกิ่งแขนง มันโตแล้ว มันขนาดมันได้แล้ว ตัดออก ตัดเผื่อนิดนึง มันแตกมาตาเดียว ฝั่งนี้ จะแตกให้หรือเปล่า ไม่เป็นไร ไม่แตกก็เล่น แค่นี้ก็ได้ ส่วนกิ่งเมน กิ่งเมนมานี่ มันมีตาออกแตกมาอยู่ครับนี่ เป็นคู่แบบนี้ ทิศทางมันไม่ได้สิทีนี้ เนี่ย นี่คือข้อเสียนะครับ ข้อเสียที่ ไม่ได้ดูแต่ที่แรกนะครับ ที่จริงถ้าบิดไว้เนี่ย ตำแหน่งมันจะได้ แต่นี่ ตำแหน่งไม่ได้ เห็นไหมครับ แก้ยังไงดี ยังไงดี เอ่ย เดี๋ยวนะครับ มันอะไรกันนักกันหนาวะทำไมบังแท้ นี่ บังดีนัก คิดไม่ออกบอกไม่ถูก ตัดทิ้งก่อน แตกใหม่ก็แล้วกัน นี่เขา ค่อยว่ากัน เป็นปัญหานะครับสำหรับกิ่งหน้าเนี่ย มันถ้าบิดทันเนี่ย สวยเลยนะ แต่นี่มันบิดไม่ได้แล้วนะครับ กิ่งไหน กิ่งหน้าใช่ไหม กิ่งหน้าแล้วทีนี้ ขวาซ้ายหลังหน้าได้แล้ว รอรายละเอียด มาเริ่มขวาอีก ขวากิ่งนี้ก็น่าจะขนาดได้แล้วนะครับ มันเริ่มจะเป็นส่วนยอดแล้ว ขนาดได้แล้วก็ตัด อาจจะ ดูยากหน่อยนะครับ มันมือหนึ่งถือกล้อง มือหนึ่งก็ ผมจะเข้าลวดดัดเอา เข้าลวดดัดถ้าตัดตรงนี้เนี่ยมัน ถ้าผมจะตัดเนี่ย มันชิดเกินไปนะครับถ้าจะเอา กิ่งที่แตกมาฝั่งนี้เป็นกิ่งเมนต่อไปผมว่า มันชิดมันใกล้เกินไปเพราะฉะนั้นสังเกตตัวนี้ครับ ผมจะเข้าลวดดัดเอานะครับทำลักษณะคล้ายๆตาสลับ ไม่ใช้ตาคู่ใช้ตาสลับ เอากิ่งนี้เป็นแขนง ที่2อันนี้แขนงที่1นะได้แล้วแขนงที่2เอาตัวนี้เป็นกิ่งเมนเลยแต่เข้าลวดดัดเอาตัวนี้เป็นแขนงกิ่งแขนงที่3เอานะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ เข้าลวดเรียบร้อยนะครับ กิ่งแขนงหลัง ก็เข้าลวดบิดตานิดนึงตาคู่นี้มันตั้งไปนิดนึงนะบิดเข้ามา มาดูกิ่งเมน เนี่ย นะครับ ธรรมดามันต้องตัดทดตรงนี้นะครับ แต่ผมไม่เอา มันใกล้ไปผมก็เลย เอาตัวนี้กิ่งเมนมาก่อนเอายาวมาแล้วมาตาคู่นี้เป็นกิ่งแขนงหลังที่2อันนี้กิ่งแขนงหน้า ประมาณนี้นะครับ ดู ส่วน การตีพุ่มของกิ่งนี้เนี่ย ต้องดูกิ่งข้างล่างด้วยนะครับ ไม่ให้เกินขึ้นมาเกินออกมาบัง นะฮะโดยธรรมชาติของเขาเนี่ยมันจะไม่บังกันนะครับ ส่วนของใบจะเหลื่อมๆกันนะครับข้างบนจะสั้นกว่า โอเคนะครับ สำหรับ กิ่งขวารอบที่2มา ลำต้นส่วนยอดได้แล้วนะครับเอี้ยวมาเพื่อจะมาเป็นกิ่งซ้ายที่2นะครับ กิ่งซ้ายที่2นี้ได้แล้วตำแหน่งได้เลยนะครับ พอหลังจากกิ่งซ้ายมันก็จะเป็นกิ่งหลัง ก็จะเป็นกิ่งหลังนะครับหลังออกมาที่2อีกรอบที่2นะครับนี่ แต่ สังเกตดูนะครับมันไม่เรียว แล้วก็มีตาหนึ่งเห็นไหมครับ ภาษาบ้านผม มีตาติปิขึ้นมาตาเล็กๆนะครับมันแตกขึ้นมาเพราะฉะนั้น เขียงได้เลยนะครับ ขนาดมันใกล้กัน อีกอย่างตานี้ก็ไม่มี พอถึงจังหวะกิ่งหน้าจะมาสร้าง มาเอากิ่งนี้เป็นกิ่งหน้า มันก็ยืดไปทีนี้มันจะยาวไปมันจะ ไม้มันจะสูงเกินไป ดูไม่สวย เพราะฉะนั้น ผมจะตัดเลย ตัดเผื่อไว้นิดนึงเพื่อไม่ให้แห้ง ถ้าแห้งเนี่ยไอ้ตาติปิเนี่ยอาจจะไม่เกิดก็ได้ นี่ ปล่อยไว้อย่างนี้ก่อน ทาแผลได้ก็ดี นะครับ กิ่งขวาที่สอง กิ่งขวาที่สอง รอลำต้น รอ ตานี้แตกเป็นกิ่งออกมา ขวากิ่งซ้ายดิกิ่งซ้ายที่สองนะครับพูดผิดไปเมื่อกี้ กิ่งขวาที่ หนึ่งกิ่งซ้ายที่กิ่งขวาที่สองกิ่งซ้ายที่สองต่อไปเป็นกิ่งหลังที่สองเราค่อยมาว่ากันตรงหลังจากยอดตัวนี้แตกขึ้นมานะครับค่อยว่ากัน โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยรูปร่างหน้าตาก็ออกมาประมาณนี้นะครับ หลังจากนี้ก็รอกิ่งในส่วนของที่จะสร้างยอดนะครับ แล้วก็ในส่วนของ พุ่มของแต่ละกิ่งเราต้องมาดูกันอีกทีนึงหลังจากที่เขาแตกใบออกมาแล้วนะครับ ว่า รอดูว่า พุ่มมันจะเกินขนาดไปไหมนะครับถ้ามันเกินเราก็ต้องมากระชับพุ่มเข้าอีกนะครับโดยการ ตัดกิ่งเข้าไปอีกนะครับตัดกระชับเข้าไปนะอันนั้นค่อยว่ากันนะครับค่อยว่ากัน ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับอาจจะเป็นเรื่องเดิมๆนะครับเป็นเรื่องเดิมๆซ้ำๆนะครับเป็นเรื่องเบสิกง่ายๆ แต่ก็อย่างที่เคยนำเรียนนะครับว่าสาเหตุที่ทำคลิปก็ส่วนหนึ่งก็เพื่อที่จะเป็นการบันทึกเรื่องราวการสร้างไม้ในรูปแบบของบอนไซลูกทุ่งนะครับ เป็นการบันทึกไว้ ฝากไว้กับYouTube นะครับฝากไว้ในอากาศนะโดยไม่ต้องใช้ อุปกรณ์ในการบันทึก ที่ยุ่งยากสลับซับซ้อนอะไรนะครับฝากไว้กับ YouTube นะครับ ก็อีกส่วนหนึ่งนะครับก็เพื่อ เป็นประโยชน์กับท่านที่สนใจได้เข้ามาชมมาติดตามชมกันนะครับโดยเฉพาะกับท่านพี่น้องมือใหม่นะครับที่สนใจเข้ามาเล่นกันนะครับเพื่อเป็นประโยชน์นะครับเพื่อเป็นประโยชน์ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ คงต้องพอแค่นี้นะครับขอบพระคุณมากสำหรับการติดตามรับชมนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ